เราต้องคุยกัน
แล้ว แล้ว
ทีใช่ไหมหนูก็
ไม่ใช่พิงตรงรถแล้วคนนั้นเขามาตรงกำแพง
ไม่ใช่ไม่มีรถตรงนั้น
รถตู้
ไม่มีรถตู้มันอยู่ไอ้นี่กว่านี้มันไกลกว่านี้นั่นแหละมันอยู่ไกลกว่านี้แกยืนอยู่ริม
ของวัดอนงนะ ที่มีสมองไหมเนี่ยคิดออกไหมเนี่ย
ที่ใช่ไหมคะ คิดออก
ก็เขายืนตรงพิงรถจริงๆ
เหมยแกจำไม่ได้แกไม่ได้ยืนตรงรถ
เขายืนเขาเป็นคนยืน
แกยืนกับเจ๊แพน
เออยืนตรงรถ
แต่ตรงกำแพง
ไม่ตรงกำแพง
แล้วเขาก็ยืนแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต่อ
อาทีนี้หนูก็ยืน
มันไม่ได้สาระ
หน่วยยืนตรงรถจริงๆ
ที หยุด
แล้วกำแพงมีอะไร
เดี๋ยวค่ะกำแพงไม่มีอะไรค่ะแต่ว่าคือพี่เขาก็ขับผ่านไปแล้วเขาก็หันมามองใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ใช่ไหมคะเขาก็เหมือนหนูก็คิดว่าหนูก็เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยละทีนี้ใช่ไหมคะหนูก็เริ่มหันไปเรียกเจ๊แพนแต่เขาก็ยังคุยกับเหมยอยู่
อืม เอ้าเหมยไม่คุยกับเขาเหรอ
คุยกับเจ๊แพน
อ๋อนึกว่าคุยกับไอ้โรคจิต
ทีนี้ใช่ไหมคะเขาก็เลี้ยวเข้ามาใช่ไหมคะแล้วเจ๊แพนกับเหมยก็คือไม่เห็น
เจ๊หมวยเดินขึ้นไปแล้ว เจ๊หมวยเดินขึ้นไปแล้ว
ยังไม่เดินเขาเดินขึ้นไปตอนที่เขาเรียกกู
มืดเลยเหรอ
ก็คือเขาเรียกหนูอย่างเขา
เขาเรียกเจ้
เรียกเจ๊เขาเรียกอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยแล้วคือเขาเปิดอันทะตั้งนานแล้ว นั่นแหละค่ะหนูก็เลยแบบ
เรียกจูดี้ก็ได้
โอเคแล้วทีนี้ใช่ไหมหนูก็เรียกเหมยกับเจ๊แพนสะกิดอย่างเงี้ยแล้วหนูก็วิ่งไปเลยก็คือพวกเขาก็ยืนงงอะไรอะอะไร
อืม อืม
หมวยเล็กวิ่งข้ามถนนไปเลยอ่ะ
ทีนี้ใช่ไหม ไม่ได้วิ่งข้ามถนนเขาวิ่งขึ้นวัด
เออแล้วแต่เลยไปยอม
ทีนี้ใช่ไหมคะหนูก็สะกิดอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วหนูก็วิ่งขึ้นไปแล้วพวกนี้ก็ยังไม่วิ่งขึ้นมา
ก็ไม่รู้
ก็คือเขางง
แล้วหนูไม่บอกอ่ะ
หนูก็คือหนูรีบเนี่ยค่ะก็คือแบบเขาเปิดอันท้าให้ดูอะ
อ่า เออ
ทีนี้ใช่ไหมคะหนูก็สะกิดเขาแล้วทีเนี้ยหนูก็ขึ้นไปหาลุงเขาคือตอนแรกหนูมองไม่เห็นหนูเห็นแต่พระ
ถ้าอันทะก็คือไข่สองลูกเนี่ยเขาเรียกว่าอันทะแต่ถ้ามันมีไอตัวงวงช้างออกมาเขาเรียกทั้งแท่งเลยอ่ะก็คืออีจูหรือจูดี้เออ
โอเค
เขาพูดได้ไง
หนูขอเรียกอันทาแล้วกันนะคะหนูชินปาก
เออ ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็เรียกจิมมี่ถ้าเราเปิดออกมากับไอ้จิมมี่อันนี้น่ะน่ารักพูดเพราะ
โอเคค่ะ
อันนั้นก็จูดี้ไป
หนูขออันทะนะคะก็คือพอหนูขึ้นไปใช่ไหมหนูก็เลยบอกลุงก็คือหนูเห็นลุงเขานั่งอยู่ตรงบันไดลุงที่วัดอนงที่เขาสนิทกับหนูหนูก็เลยบอกลุงเขาว่าลุงคือมีคนตามพวกหนู